กรณีระบบจัดเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางอัตโนมัติแบบไม่มีไม้กั้นหรือ M-Flow ที่ด่านธัญบุรีและด่านทับช้างบนมอเตอร์เวย์หมายเลข 9 วงแหวนรอบนอกด้านตะวันออกช่วงบางปะอินบางพลีเกิดเหตุขัดข้องส่งผลกระทบต่อประชาชนผู้ใช้ทางต้องเสียเงินค่าปรับถึง 10 เท่าเมื่อมีการจ่ายเงินค่าผ่านทางล่าช้าเกินไป 2 วันนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจึงสั่งการให้กรมทางหลวงดำเนินการชะลอการเรียกเก็บเงินค่าปรับ 10 เท่าสำหรับผู้ที่ไม่ได้สมัครเข้าเป็นสมาชิกใช้งานระบบ M-Flow ที่ชำระค่าธรรมเนียมผ่านทางหลังจากที่เข้ามาใช้งานในระยะเวลา 1 สัปดาห์โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้ส่วนผู้ที่ชำระค่าผ่านทางที่ถูกปรับไปก่อนหน้านี้ให้กรมทางหลวงคืนเงินค่าปรับให้ทุกรายและให้กรมทางหลวงแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นที่ส่งผลกระทบเกิดความเดือดร้อนและความไม่สะดวกกับประชาชนผู้ใช้ทางพร้อมประชาสัมพันธ์ให้เกิดการรับรู้การใช้งานระบบ M-Flow ให้มากขึ้นในทุกช่องทางโดยระหว่างนี้ประชาชนผู้ใช้ทางสามารถขับรถผ่านระบบ M-Flow ได้ตามปกติอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ผู้ให้บริการระบบ M-Flow แจ้งต่อสมาชิกถึงสาเหตุการขัดข้องเนื่องจากช่วงเวลา 21 นาฬิกาของวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ถึงเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในการปรับปรุงระบบการรับชำระเงินระหว่างระบบธนาคารส่งผลให้สถานะการชำระเงินยังเป็นรอดำเนินการ
พระราชบัญญัติกำหนดค่าธรรมเนียมการใช้ยานยนต์บนทางหลวงและสะพานพ.ศ. 2497 มาตรา 7 เขาเขียนไว้ชัดเจนนะครับในการที่จะให้อำนาจในการปรับ 10 เท่า แต่ตรงนี้เนี่ยผมมาดูเจตนารมณ์กฎหมายก็คือกรณีที่เขาหลีกเลี่ยงไม่ชำระ แต่กรณีที่พี่น้องประชาชนมาชำระเนี่ยอันนี้ก็ไม่ถือว่าจะหลีกเลี่ยง เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงขยายเวลาจนถึง 31 มีนาคม แล้วก็เพิ่มเวลาจากที่ว่าต้องชำระภายใน 2 วันเนี่ยเป็น 7 วัน ถ้า 7 วันไม่ไปชำระก็ต้องเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายนะครับ แล้วก็ปรับ 10 เท่า
ด้านนายสราวุธทรงศิวิไลอธิบดีกรมทางหลวงเปิดเผยว่าหลังจาก M-Flow เปิดระบบเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีผู้ไม่ได้ลงทะเบียนแต่วิ่งผ่านช่องทางและเสียค่าปรับประมาณ 20,000 ราย กรมทางหลวงจะคืนค่าปรับเต็มจำนวนในทุกช่องทางที่มีการชำระค่าปรับเข้ามาและหลังจากนี้จะเร่งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนลงทะเบียนมาในระบบ M-Flow ผ่านทาง LINE OA โดยเพิ่มเพื่อนใน LINE @M-Flow ไทยกดเลือกช่องสมัครเป็นสมาชิกโดยจ่ายเงินผ่านบัตรเครดิตวิธีนี้สามารถสมัครได้สะดวกและรวดเร็วขณะที่ทางเจ้าหน้าที่และทางธนาคารกรุงไทยกำลังแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนเพื่อให้ผู้ใช้บริการได้รับความสะดวกในการใช้งานโดยเร็วที่สุดซึ่งหลังจากดำเนินการแล้วเสร็จจะไม่พบหนี้ค้างในระบบในกรณีที่ชำระซ้ำเข้ามาทางธนาคารจะดำเนินการคืนเงินให้ตามช่องทางที่ผู้ใช้ทางชำระเงินไว้หากพบว่ามีข้อมูลไม่ถูกต้องสามารถแจ้งเรื่องมาที่ www.mflowthai.com หรือแอปพลิเคชันทั้งระบบ iOS และ Android M-Flow Thai หรือสายด่วน 1586 กด 1 หรือ Call Center M-Flow เพื่อให้เจ้าหน้าที่ช่วยดำเนินการแก้ไขต่อไป นภศรแก้วคำรายงาน